สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ข้อตกลงทางการค้าสหรัฐกับจีนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่ากำลังจะมีข้อสรุปออกมานะครับในอีกวันสองวันนี้หรือว่าอาจจะวันนี้เลยก็ว่าได้เพื่อนๆต้องรอดูนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับทางรัฐมนตรีคลังคุณสกอตต์แบนเซนนะครับได้แถลงการนะฮะบอกว่าสหรัฐกับจีนได้บรรลุข้อตกลงทางการค้าเบื้องต้นแล้วฮะแต่สำหรับรายละเอียดเขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่คาดว่าน่าจะเปิดเผยในวันจันทร์หรือว่าวันนี้เลยฮะดึกๆต้องจับจ้องกันให้ดีแต่ถ้าเราดูราคาก็ไม่ได้ขึ้นสักเท่าไหร่นะมีแต่แค่มีมที่ขึ้นมาในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอดูว่าวันจันทร์จะเป็น Monday Pump หรือเปล่าแต่ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังยืนอยู่ที่ 104,000 ได้นะครับถือว่าโอเคนะแล้วก็ล่าสุดนะครับในโซเชียลมีเดีย Truth นะครับของที่โดนัลด์ทรัมป์เขาใช้นั่นแหละนะครับบอกว่าโพสต์ต่อไปนะครับจะเป็นโพสต์ที่สำคัญมากๆแล้วก็ Impact มากๆนะครับ Enjoy มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีถูกต้องไหมครับเพราะเขาบอก enjoy นะครับก็คงจะทำหรือเปล่า ในเร็วๆนี้นะครับหรือว่าวันนี้ซึ่งจะสอดคล้องกับข่าวจีนสหรัฐหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวที่ดีกับสหรัฐที่มีการเจรจากับ UK ไปแล้วนะครับแต่เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าอังกฤษเม็ดเงินไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับจีนอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเราดูจีนเนี่ยขาดดุลถึง295พันล้านดอลลาร์นะเพื่อน เยอะมากนะครับรองลงมาคือเม็กซิโกรองลงมาคือเวียดนามแต่ถ้าเจรจากับจีนได้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าที่เห็นแท่งเขียวมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนั้นแค่ซ้อมมือนะครับนะเพราะว่าเกิดจากอังกฤษถูกต้องไหมถ้ารอบนี้เกิดจากจีนเนี่ย โอ้โห18 เมตรมาหรือเปล่า ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูโพสต์ที่ Bitcoin Addict Thailand นะครับเรียกได้ว่า Goldman Sachs ตอนนี้จัดหนักทุ่ม 1.4 พันล้านเข้ากองทุน Bitcoin ETF ของ BlackRock นะครับถือว่าเป็นการหลั่งไหลเข้ามาของเม็ดเงินเนี่ยถึง 20 วันติดต่อกันนะครับซึ่งนับเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของกองทุนในลักษณะนี้ในปี 2025 เลยนะครับนะโอ้โหเรียกได้ว่ารายใหญ่เข้ามาเต็มข้อเลยในตอนนี้ กำลังมีอะไรดีๆแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูฮะข้อมูลที่น่าสนใจมากเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเม็ดเงินจาก ETF หลั่งไหลเข้ามา จนทะลุประมาณแบบ 50,000 60,000 บิตคอยน์ในช่วง 30 วันเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Parabolic Move อันนี้เคยเกิดขึ้นในช่วง November ปีที่แล้วนะฮะหลังจากที่มีเงินเข้ามาแบบเยอะมากเนาะเกิน 50,000 บิตคอยน์ไปได้เมื่อไหร่ใน 30 วันนะ move เลยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า ETF เงินไหลเข้ามา Bitcoin ก็ pump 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 ETF เงินออก Bitcoin ก็ dump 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 เนาะแต่ตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ย30 วันที่ผ่านมามีเงินไหลเข้ามาแล้ว 50,000 Bitcoin อีกแค่ 10,000 Bitcoin เท่านั้นนะฮะ เราจะ ข้ามเส้นนี้ไปแล้วฮะข้ามเส้นปะตรงนี้ไป ซึ่งถ้าข้ามเส้นประตรงนี้ไปเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบนี้หรือเปล่า parabolic move หรือไม่ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องกันให้ดี ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะครับ ก็ The Econometric ได้วิเคราะห์นะว่ามีโอกาสจะถึง 125,000 ในเดือนนี้ หรือว่าเดือนนี้เรามีโอกาสจะทำ all time high นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนรอแล้วนะว่าจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่านะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ short squeeze กันบ้างนะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะฮะ เร็วๆนี้เพื่อนๆ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับนิกเกิลตอนปี 2022 นะครับนะ หรือว่าก็จะคล้ายๆกับ GameStop ที่คน short กันหนักมากถูกต้องไหม แต่พอราคามันพัมเนี่ยก็ต้องพัมกระจุยกระจายนะครับนะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ short squeeze นะครับนะ หรือว่าการเทขายสัญญาตัว call option เนี่ยที่มากเกินไปนะครับ อาจจุดชนวนให้เกิดราคาบิตคอยที่พุ่งแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับนะ หรือว่าขึ้นแบบเปลี่ยนความชันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับความชันของราคาบิตคอย time frame month ตอนนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ชันอะไรมากมายเลยนะฮะ มันก็คืออยู่ใน trend line ขาขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ถ้ามันจะไปหรือว่าถ้ามันจะกลายเป็นจุดดอยจริงๆเนี่ยก็คือมันควรจะต้องเปลี่ยนความชันอารมณ์แบบความชันเท่านี้ เปลี่ยนขึ้นไปเป็นความชันแบบนี้ ความชันเท่านี้ เปลี่ยนขึ้นไปเป็นความชันแบบนี้ รอบนี้ความชันเท่านี้ แต่ยังไม่เปลี่ยนความชันแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่า ถ้าเกิดในการ short squeeze จะเกิดความชันแบบนี้แบบ GameStop หรือ Nickel ได้หรือเปล่า ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นยุคทองของ ETH เลยนะครับหลังจากที่dump ติดต่อกัน 5 เดือนเนาะ ตอนนี้เริ่มเขียวขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าถ้ามันไปจริงๆหลังจากนี้นะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเกลียด ETH มากๆนะครับนะ เพราะว่ามันลงมาอย่างรุนแรงหลายคนน่าจะขายไปแล้วแหละ แล้วถ้ามันขึ้นตอนที่หลายคนขายไปแล้วเนี่ย ก็ไม่แปลกใจอะไรที่คนจะหัวร้อนนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องที่ดีกับ ETH เนี่ยมีอยู่หลายอย่างมากๆนะในตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูนะฮะ อย่างแรกเลยคือ 2 กระดานเทรดยักษ์ใหญ่เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Coinbase Kraken นะฮะ เปิดตัว ETH Layer 2 นะครับนะของตัวเองนะฮะ Coinbase เรารู้อยู่แล้วว่าเป็น Layer 2 ก็คือ Base ถูกต้องไหม Kraken ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เป็น Layer 2 ที่ชื่อว่า Ink นะครับ ก็รายใหญ่ 2 เจ้าที่สหรัฐ มาอยู่ที่เดียวกัน ถือว่าเป็นอะไรที่บวกมากๆนะเพื่อนๆ รวมถึงนะครับ BlackRock รายใหญ่ที่สุดของโลกแล้วนะครับ ในเรื่องของเม็ดเงินนะฮะ แทบจะเอาเงินทั้งหมดที่ tokenize เนี่ย หรือว่าใช้งานบล็อกเชนเนี่ย ถ้าใช้งานนะ คือส่วนใหญ่จะอยู่บน ETH อยู่แล้วฮะ อย่างที่ 3 นะครับ Visa ฮะกำลังพัฒนาการ tokenization บน ETH อยู่เหมือนกัน อย่างที่ 4 นะครับ Sony แล้วก็ Samsung นะครับ จับมือกันร่วมพัฒนา Ethereum Layer 2 นะฮะ แล้วก็อย่างที่ 5 นะฮะ เยอรมัน Deutsche Bank นะฮะ ก็กำลังทำ Ethereum Layer 2 ฮะ อย่างที่ 6 ฮะ Alibaba ก็กำลังพัฒนา Ethereum Layer 2 Tokenization Platform ฮะ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้คร่าวๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ารายใหญ่ต่างๆของโลกเนี่ยดูเหมือนว่าจะตบเท้าขึ้นไปบน Layer 2 ทั้งหมดเลยฮะ อารมณ์แบบเป็น Internet of Finance หรือเปล่าสำหรับ Ethereum ฮะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง หรือว่าที่กำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้ถ้ามีคนใช้งานเยอะจริง ๆ จะบอกแบบนั้นก็ไม่ผิดครับ แล้วก็ถ้าดูชาร์ต ETH ในตอนนี้นะครับ Time Frame Week ปิดได้อยู่เหนือ แนวที่หลุดไปแล้วโอเคแล้วมากแล้วก็ MACD cross ตัดขึ้นมาแล้วฮะ week นะ Time Frame Week วันนี้วันจันทร์เราเพิ่งปิดแท่งไปนะฮะ ราคาปิดเต็มหลอดยืนอยู่เหนือ แนวที่หลุดไปแล้วฮะ กลับมาแล้วครับผมกำลัง comeback แล้วหรือเปล่า จับจ้องกันให้ดี แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตบิตคอยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกเหมือนกันใน Time Frame Week ที่มีสัญญาณ cross ตัดขึ้นมาแล้วนะครับ เปลี่ยนจากแดงเข้มกลายเป็นแดงอ่อน แล้วก็กลายเป็นเขียวเรียบร้อยแล้ว confirm ปิดแท่งเขียวเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Time Frame Week เพื่อนๆ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าเราน่าจะมีประธานาธิบดีที่ hype ที่สุดละนะครับ อาจจะมาทวิตอะไรก็ไม่รู้ในช่วงนี้ยังไงจ้องจ้องกันให้ดี สาย short สาย long ระวังความผันผวนระยะสั้นเอาไว้หน่อยนะครับ แต่ผมว่าระยะยาวถือยาวๆมุมมองไกลๆเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ